โอ้โหตัวเหี้ยอะไรอ่ะ What the fuck เชื่อไหมนะโอ้โห โอ้โหโอ้ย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  เชี่ย อะไรวะหน้า กูไม่สู้หรอกกูไปแล้ว สำหรับใครที่อยากจะได้ไก่ตัน Blox Fruits นะครับทุกคนกดไปที่ร้านค้านะครับแล้วก็จะมีไก่ตันขายนะครับก็มีกล่องสุ่มนะสำหรับใครที่ว่าตัวเองดวงโคตรดีนะครับแต่สำหรับใครที่แบบว่าคิดว่าตัวเองดวงอัปปีก็สามารถมาซื้อได้เลยนะก็มีหลายอย่างเลยนะครับก็แล้วแต่ว่าอันไหนมีขายไม่มีขายก็เลือกช็อปกันได้เลยโอ้ใช่มี item code ด้วยนะแล้วก็มีบริการรับเติมรับฟาร์มแล้วก็อะไรอะรับกด game pass game pass ก็มีหลาย map นะก็มีเช่น Blox Fruits King ถังกระสีแล้วก็ไอเมอเวนเจอร์นะครับ อันนี้อะไรเนี่ย อันนี้ไม่เคยเล่นนะช่างมันเถอะ เอาล่ะสำหรับใครที่ไม่สะดวกเว็บไซต์นะครับ ก็มี Facebook Page ด้วยนะครับ ก็ลิงก์อยู่ด้านล่างคลิปเลยนะครับ ก็จะมีบริการเหมือนในเว็บเมื่อกี้แหละนะ ก็มาใช้บริการกันได้นะครับ ลิงก์เพจกับลิงก์เว็บไซต์เนี่ยอยู่ล่างคลิปเลยนะครับ โยก็สวีดัสสวัสดีท่านผู้ชมทุกคนด้วยนะครับ คลิปวันนี้เนี่ยเราก็จะมาเล่น Roblox map ที่มีชื่อว่า
Pilgrammed.
สวงบุญ
<laughs> ซึ่งแบบนี้เนี่ยก็เป็น map แนวแบบว่าเก็บเวลฟาร์ม monster นะครับ เดี๋ยวผมขอปิดเสียงเกมหน่อยแล้วกันไม่รู้ว่าในคลิปมันจะดังหรือเปล่านะครับอ่ะก็ให้ทุกคนทำการกด play นะครับ ก็เราสามารถ save ตัวละครได้เอ้ยเราสามารถเออนั่นแหละ เราสามารถสร้างตัวละครได้ห้าตัวนะครับ เดี๋ยวผมจะเล่นเป็นตัวละครหลักเลยแล้วกันเอ็ดดูเล่นใหม่ดิ เล่นเล่นนี่ดีกว่านะเออที่ อ่ะอันนี้ก็จะเป็นตัวละครหลักของผมนะครับ ก็ เลเวลเจ็ดนะครับ คือผมก็เพิ่งเล่นได้ไม่นานนะเนาะ เดี๋ยวผมจะมาสอนทุกคนเล่นกันละกันนะครับ เอ๊ะหรือผมไปสร้างตัวใหม่ เออนะผมว่าผมไปสร้างตัวใหม่ดีกว่านะครับ เอาล่ะ ตอนนี้เนี่ยผมก็ได้ทำการสร้างตัวละครใหม่เป็นที่เรียบร้อยนะครับ ก็ทุกคนนะครับ ก็จะเกิดที่ตรงนี้เลยนะครับนะ ทุกคนก็ต้องมาคุยกับตัวนี้นะครับ ทำการกดตัว G นะครับ นักผจญภัยคุณมาถึงแล้ว มาเลยนั่งเลย ให้เราเริ่มก่อน What the fuck อะไรวะนะ จุดจุดจุดฉันต้องการที่จะข้ามการฝึกวิชา ก็คือการแบบว่าข้ามขั้นตอนในการสอนเล่นนะ แต่ว่าผมจะให้ทุกคนเนี่ยลองมาดูว่าเออวิธีการเล่นเกมนี้เป็นอะไรบ้างนะครับนะ และนั่นคือเรื่องราวของวิธีการของผมบลาบลาบลาว้าว <laughs> แต่พอสำหรับฉันมันเกี่ยวกับเวลาที่ฉันสอนให้คุณปกป้องตัวเองในป่าจุดจุดจุดโอเค ก่อนอื่นถ้าคุณกด F จะเป็นการบล็อกศัตรู เอ่อ คุณจะลดความเสียหายแต่ว่าไม่ได้ถูกกันแบบว่าแบบแค่บล็อกเฉยๆแต่ว่าก็ยังโดน damage อยู่เข้าใจไหมบล็อกเอาไว้แต่ว่ามันคือในการบล็อกเกมเนี่ยคือมันก็ยังมีโอกาสโดน damage อยู่ครับ เออมันหมายแหละ โอเค การปิดกั้นเป็นวิชาที่ง่ายในการต่อสู้ แต่ระวังในการต่อสู้ของศัตรูบางคนสามารถบล็อกคุณได้ การเอ่อยกเลิกการบล็อกให้คุณ และคุณที่สวยงาม What the fuck โอเคก็ได้ โอเค โอ้ยเฮียภาษาอังกฤษอ่านไม่ออกช่างแม่ง ย้ายจากบล็อก ถ้าคุณกดตัว Q จะเป็นการแดดเป็นการหลบหลีกศัตรูเป็นระยะระยะ อ่าโอเค ข้ามเมืองของที่ดิน คุณจะพบตู้ ตู้ที่สามารถติดตั้งเกียร์หรืออุปกรณ์แต่งตัวต่างๆ เป็นแบบว่าเป็นตู้ที่ไว้แบบว่าเออแต่งตัวละครนะนะ เดี๋ยวค่อยมาบอกอีกทีละกันนะครับ คุณอาจพบกระจกในเมืองเกินไป หากคุณคลิกในกระจกนั้นจะเป็นการให้คุณ teleport ไอกระจกเกมนี้เนี่ยก็เหมือนว่าเป็นกระจกที่เอาไว้ teleport ไปแบบว่าเมืองต่างๆนะครับ ประมาณ ประมาณเออประมาณนี้นะครับสะอึกเลย ในที่สุดเมื่อตายคุณจะเสียเงินครึ่งหนึ่งอย่าง เออคือเกมนี้เนี่ยเวลาตายใช่ไหมทุกคนอย่างอย่างเช่นเรามีตังค์อยู่สิบบาท คือตังค์อยู่ตรงขวาเออซ้ายล่างนะครับนะไม่รู้สูงตังค์นะ สมมุติเรามีตังค์อยู่สิบบาทนะครับ เวลาเราตายเนี่ย ตังค์เราก็จะลดไปครึ่งหนึ่งก็คือหายไปเลยครึ่งหนึ่งนะ เช่นมีสิบบาทก็เหลือห้าบาทอะไรประมาณนี้นะครับ ดังนั้นเลือกการต่อสู้ที่คุณคิดว่าตัวเองเอ่อไปมาสู้ได้ หรือถ้าคิดว่าตัวเองสู้ไม่ได้ก็ให้ทำการไปเก็บทองที่ธนาคารนะครับ เดี๋ยวธนาคารตรงไหนผมบอกทีละกันนะครับ คุณเข้าใจทุกอย่างที่ฉันพูดไหม <laughs> หลังจากที่ผมอ่านมาเนี่ย ไม่ <laughs> อ๋อเยี่ยคุยใหม่แล้วโทษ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  เอาล่ะอ่ะเข้าใจเขาเข้าใจ ถูกต้องแล้วเพลิดเพลินกับการผจญภัย การเดินทางของคุณและออกหาปัญหาสำหรับฉันคุณจะ What the fuck โอเคนะครับแม่ปวดหัวชิบหายเลยนะทุกคน อันนี้ อันนี้คือตู้นะครับ ซึ่งเอ่อ อันนี้คือเราจะไม่มีของแต่งนะครับ <laughs> ทุกคนเราจะมีของแต่งนะ วิธีการออกจากถ้ำนะครับ ให้ทุกคนนะครับวิ่งมาตรงนี้เลยนะครับ เลี้ยวซ้ายมานะครับ หันขวามา เอ่อ เดี๋ยวนะ อ่ะ โอเคนะครับ ให้ทุกคนนะครับ กระโดดนะ เนี่ย กระโดดออกจากตรงนี้ปุ๊บ มันก็แบบ เออ แหลมก็ออกมาอย่างเงี้ย อ่ะ อันนี้ก็เป็น เอ่อ ต้องพยายามนะครับ อย่ากระโดดลงไปนะครับ กระโดดลงไปเนี่ย จะมีโอกาสเสียเลือดด้วยนะครับ อย่า อย่าโดดนะ <laughs> โอเค อันนี้ก็จะเป็น quest แนะนำนะครับ quest นี้เนี่ยมันจะให้เราไปฆ่าโจรนะครับ ซึ่งบอกเลยว่าโจรเนี่ยก็กระจอกกระจอกนะครับอ่ะ ยินดีต้อนรับสู่หมู่บ้านเวิลด์ อ่านว่าอะไรวะเวอร์มีแล้วกันอ่านอ่านอ่านเวอร์มีแล้วกันนะ คุณหาอะไร อะไรคือเพเพลีเพลีคือคืออะไรวะ โอเคกับเพลีจริงๆแล้วฉันไม่เข้าสังคมกับคนแปลกหน้า นี่ไงไม่เข้าสังคมไปนักไปแล้วออกเกมแล้ว มันไม่ดีเกินไป เรามีการปลูกถ่ายพอนานนิดหน่อยในเวลานี้ ที่ที่มันกำลังคุกคามกับโจรเฮียอะไรเดี๋ยวมันสัตว์ใครมันแปลไทยให้กูเนี่ยไอ้เฮีย ครูภาษาไทยไม่ถูกใจสิ่งนี้ ฉันช่วยได้ จริงเหรอ คุณยินดีที่จะช่วยไหม โอเคหรือไม่ งั้นออกไปจากที่นั่น และล้าง และล้างหัว ขโมย ไป สองสามอันแล้วกลับมา โอ้ได้เลย คือ quest เนี่ยมันจะให้เราไปฆ่าโจรนะครับนะซึ่ง quest เนี่ย มันจะให้เราไปฆ่าโจรทั้งหมดสิบตัวนะ เดี๋ยวผมขอทำการฆ่าโจรก่อนแล้วกันนะครับทำการกดเลขหนึ่งนะครับในการถือดาบนะครับ ซึ่งดาบแม่งแบบโอ้โห โคตรสกปรกนะครับมา ก็โจรก็ทุกคนจะตีตัวไหนก็ได้จะเป็นตัวนี้ตรงไหนก็ได้แถวนี้ก็เป็นโจรหมดเลยนะครับมาอาจจะมีสลามด้วยนะเอ้ย what the fuck กินอะไรวะ เฮ้ยอะไรอ่ะ เฮ้ยอะไรอ่ะไปกองเลย จึ๊บจึ๊บเป้งเป้งปงปัง ปงเป้งเป้งเป้ง เสียงเอฟเฟกต์เสียงเอฟเฟกต์ปงปังปงปัง ปงเป้งเป้งเป้ง <laughs> โอเคนะครับสำหรับใครที่คิดว่าเองสู้โจรไม่ค่อยได้แบบเล่นเกมนี้ไม่เป็นก็สามารถให้ เอ็น พี ซี ในเมืองช่วยได้
First blood.
อะไรวะเนี่ยก็สามารถให้ เอ็น พี ซี ในเมืองช่วยได้นะครับอ่าเช่นนะผมล่อมาใช่ไหมผมล่อมานะ ปั๊บ ปีกับปีกับจุดไหนกับปีปีกับปีกับปีกับเนี่ยแล้วก็เป็น เอ็น พี ซี ในเมืองก็สามารถช่วยเราตีได้นะครับแล้วเราก็ได้ตังค์ด้วยคนเห็นไหมอ่าสามารถล่อได้นะครับถ้าคิดว่าตัวเองสู้ไม่ได้นะแต่ว่าแบบผมเนี่ยเก่าเกมอยู่แล้วพอดีว่าตึงเกินก็เลยว่าสบายๆนะครับนะ กดตัว R นะครับกดตัว R ในการใช้ skill ดาบนะครับ ยิ่งเราเลเวลสูงเนี่ยก็ยิ่งที่มี skill ให้เราเยอะขึ้นนะครับ ซึ่งไอ้ slime แม่งโคตรโหด <laughs> slime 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 ไม่ได้เกี่ยวอย่าไปตีมันนะเสียเวลา ส่วนไอ้โจรตัวนี้ก็จะเป็นโจรที่เป็นแบบว่าเออเก๋าเกมนิดหน่อยนะครับก็เรียกเป็น ไม่นะตังกูโรดเบอร์โอเคนะครับ เดี๋ยวผมขอพาทุกคน
Headshot.
อะไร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 กูโคนให้กูอะไรอะไรอะไร <laughs> อันนี้ก็จะเป็นจุดที่เอาไว้ฝาก เออไม่ใช่ฝากดิ เป็นจุดที่เอาไว้ทำดาบนะครับ อันนี้ก็สามารถ craft ดาบได้นะครับ นี่นะ มี pickaxe มีดาบ blah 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 นะครับ อ่า ตามนี้แหละ อันนี้ก็เป็นจุดที่เอาไว้ซื้อพวกชุดเกราะต่างๆนะครับ อ่าก็มีหลายอย่างเลยนะ แล้วก็วิธีการแต่งตัวละคร ซึ่งเราไม่สามารถกดตัว E หรือกดตัวนี้ หรือเรากดตัวนู่นตัวนั้น เราไม่สามารถแต่งตัวละครได้นะครับ วิธีการแต่งตัวละครของเรานะครับ ให้ทุกคนนะครับมาที่ตรงนี้นะ ทำการหาตู้นะครับ แล้วการกดไปที่ตู้เนาะ เราถึงจะสามารถแต่งตัวละครได้นะ แต่ว่าตอนนี้ผมก็ยังไม่มีเออของแต่งก็เลยไม่มีอะไรขึ้นนะครับนะ โอเค ส่วนใครอยากจะเปลี่ยนหน้าตาตัวละครนะ หรือว่าทรงผมนะครับ ให้ทำการมาที่ร้านนี้เลยนะครับ ร้านฝั่งตรงข้ามนะนี่ตรงนี้นะ นี่ คนก็จะเจอไอ้ตัวนี้นะครับ ผมม่วงๆนี่แหละ เออกดไปนะครับ สวัสดี ผมเป็นสไตล์ลิม คุณต้องการอะไรอ่ะ ช่วยด้วย ช่วยเปลี่ยนหน้าตากูทีนะครับ <laughs> ก็มีใบหน้านะครับ มีใบหน้า มีผมนะครับ สามารถเลือกทรงผมได้ตามใจชอบเลยนะครับ เช่นผมนี้นะครับ นี่ผมยาวนะครับ เปลี่ยนสีผมอาจเป็นสีน้ำเงินน้ำเงินน้ำเงินนะครับ หรือหน้าตาอาจเป็นหน้าตาประมาณนี้ เย้ยิ้มแย้มเฮ้ยอะไรเงี้ยก็ได้ทุกคน อ่า สามารถ หรือเป็นแบบสีผิวก็ได้ เอาเป็นแบบเหลือง สีเหลืองว่าจะฟัก <laughs> เอาแบบสีปกติดีกว่า สีเนื้อแล้วกันนะครับ อ่ะ ประมาณนี้เนาะ อันนี้นะครับ ตรงนี้เนี่ยก็จะเป็นจุดที่เอาไว้ เออเดี๋ยวเข้าตรง เดี๋ยวมันเข้าไหนวะ นี่ดิ เออ นี่ ตรงนี้เนี่ยก็จะเป็นจุดที่เอาไว้ save spawn นะครับ อันนี้คือกระจกนะ ไอ้กระจกเนี่ยจะเป็นจุดที่เอาไว้ warp สามารถ warp ไปเมืองต่างๆ แต่ว่าเราก็ต้องไป save ในเมืองนั้นๆก่อนนะ ถึงจะสามารถ warp ไปเมืองนั้นได้ เช่น สมมุติผมต้องการที่จะไป warp เมือง เอ่อ เมืองบึงทะเลสาบนะครับ ผมก็ต้องไปที่ทะเลสาบก่อนเพื่อที่จะไป save ก่อนนะครับ ถึงจะ warp ได้นะครับ ประมาณนั้นเนาะ อ่า โอเค โอ้ย อ่ะ ตรงนี้ เดี๋ยวใช่ปะไม่ ตรงนี้เดี๋ยว ตรงนี้นะครับ ก็เป็นธนาคารนะครับ ตรงนี้เป็นธนาคารที่เราสามารถฝากตังค์ได้นะครับ วิธีการฝากตังค์นะครับ ทุกคนจะฝากทีละเท่าไหร่ที่หนึ่งบาทก็กดฝากไปนะครับ หรือฝากครึ่งนึงก็มันจะเอาตังค์เราไปครึ่งหนึ่งหรือว่าจะฝากทั้งหมดเลยก็ได้นะครับ ประมาณนี้นะ ก็สามารถถอนได้เหมือนกันนะ ถอนครึ่งนึง ถอนหรือว่าถอนที่แบบ แบบถอนประมาณนี้อ่ะสิบสองบาทก็ถอนมานะ ประมาณนี้นะ อ่ะ แต่ฝากไปก่อนละกันนะ การตังค์หายนะ ก็อย่างที่บอกนะครับ เวลาเราตายเนี่ย ตังค์เราจะหายด้วยนะครับ ครึ่งหนึ่งนะ โอเคมาเดี๋ยวผมขออนุญาตทำการตีโจรก่อนละกันให้มันจบ quest เอออะไรอะเฮ้ยมอนกูเฮ้ยตีตายเลย เอาล่ะตอนนี้เนี่ยผมก็ได้ทำการเจอบอสนะครับ ไม่ไม่มันมันก็ไม่ใช่บอสเป็นแบบ monster นะครับที่มันแบบว่าโคตรแบบบึ้มบึ้มคือลือนะครับ ก็ให้ทำการนะครับล่อมานะครับนะ ให้ไอตัว เอ็น พี ซี นี้ช่วยเราตีนะครับ นี่นะช่วยตีนะครับทุกคนนะครับสามารถ stealth ได้นะ ผมลืมบอกเลยวิธีการ stealth โอ้มึงมึงมาไหนเนี่ยอย่านะเชี่ยตัวโคตรเบิ่มเลยมึงเกิดมาแล้วตายเลยเออเอามันดีเอามันดีเออเอามันดีมันดี ตีแม่งเลย เจ๋งเหรอไอสัตว์เจ๋งเหรอเจ๋งเหรอมึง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 เจ๋งเหรอฟันแม่งฟันแม่ง โอเคนะครับเอ่อวิธีการ stealth นะครับให้ทุกคนทำการเดี๋ยวหาเหยื่อสักตัวละกันนะนี่ใช่ตัวนี้ เราต้องเอาตัวที่มันว่าหันหลังอยู่นะครับทำการกดเดินธรรมดานะครับหรือจะกดวิ่งก็ได้นะแล้วก็ฟันหลังนะครับจ้วงนะครับแต่เป็นการแล้วนะ จะเป็นการติด critical นะครับจะแรงขึ้นนะ แปะโจะโจะเจ๊อุ้ย ลุมหมอลุมหมอเข้ามาน้องเข้ามาเลยน้องพี่ไม่กลัวหรอก พี่ป่านเนี่ยแล้วพี่ปัก เอาสวนดิสวนไงแล้วกูสวนไงแล้ว ว้า ไม่ตังกูลด <laughs> แล้วกูไม่ได้ฝากด้วยไงแต่ที่หมายเอาตังกูลดเบื่อ อ่ะเดี๋ยวผมจะทำการซื้อชุดให้ทุกคนดูว่าชุดเนี่ยเป็นยังไงนะครับ ถอนมานะครับวิธีการซื้อชุดก็เหมือนกับตัวนี้เลยนะครับ ไอเช่นเอาไม่ใช่ชุดไอ้มันดาบดีกว่าโทษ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  <laughs> เออผมอยากได้ชุดที่มันป้องกันน่ะนี่ไงป้องกันคล่องแคล่วนะครับ อ่าแนะนำให้เป็นแบบว่าซื้อแบบเป็นชุดเกราะนะครับนี่อันนี้นะอันนี้ก็ไม่ค่อยแนะนำหมวกก็ยังไม่ค่อยว่าบวกแค่สี่นะแต่ว่าอันนี้เนี่ยบวกทั้งความเร็วแล้วก็บวกทั้งเอ่อเกราะด้วยนะให้นำให้ซื้อชุดเกราะก่อนนะกันนะห้าสิบบาทนะครับวิธีการใส่ก็กดลงตู้นะแล้วใส่เลยนะครับนี่เป็นไงทุกคนอันนี้เนี่ยเราก็ได้ชุดมาแล้วนะครับ ผมขายกี่ตัวเนี่ยขายสองตัวนะครับ เฮ้ยอันนี้เอ้ย เฮ้ยได้ดาบบอสมาเฮ้ยไม่ต้องคราฟด้วยสวย เฮ้ยได้ดาบมานะเออใช่ทุกคนในการเราตี monster พวกเนี้ยจะมีโอกาส drop ดาบด้วยนะซึ่งดาบเนี่ยเราต้องทำการ craft แต่ว่า อันนี้ผมไม่ต้อง craft เลยนะครับพอดีได้มานะครับดวงโคตรดีนะครับไม่ต้อง craft เลยอ่ะ ไหนขอเฮ้ยหันหลัง โอ้ยที่หายแล้วกดไม่ติด <laughs> กดตีไม่ติดดูแต่ตะเตียวเท่าไหร่ช่างแม่ง แทงแม่งแทงแม่ง จิ้มแม่ง โอเคผมก็ขายแค่ตัวเดียวนะครับน่าจะครบปะละ ใช่ปะเอออีกตัวเดียวนะครับชงเชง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 จงเจงจงโอเค quest ครบแล้วนะครับให้ทุกคนไปส่ง quest กับตัวเดิมเลยนะครับ ปึ๊บ ปึ๊บ สวัสดีครับ เอา quest มาส่งครับผม โอ้ยินดีต้อนรับกับคุณดูแลโจรอยู่ยัง <laughs> What the fuck คุณดูแลโจรหรือยัง เออใช่ครับใช่ใช่ใช่ ทำงานได้ดีบางทีคุณอาจไปตรวจสอบไปถ้ำนะเบื้องหลังถ้ำเนี่ยและมีสิ่งน่าสนใจหรือแบบเป็นสิ่งน่าสงเอ่อน่าสงสัยกำลังเกิดขึ้นนั้นคุณต้องการไปอย่างนั้นหรือไม่แบบไปสำรวจแต่ถ้ำหรือไม่นะครับเอ่อซึ่งในถ้ำเนี่ย มันก็จะมีบอสนะครับซึ่งไอ้บอสตัวนี้เนี่ยเดี๋ยวผมจะพาทุกคนไปดูแล้วกันนะครับนะว่าเป็นหน้าตายังไงแต่ว่าผมจะไม่ตีนะครับไม่ตีโคตรยากนะครับวิธีการไปนะให้ทุกคนนะครับทำการตรงมาตรงนี้เลยนะครับ ลงมาปุ๊บนะครับ ทุกคนก็หันซ้ายมาทุกคนก็เห็นแบบเป็นช่องนะครับ ให้ทุกคนเข้าไปนะครับ ฟ้าบไปกล่องกล่องสามารถเก็บกล่องได้ตังตังเอ้ยอะไรอ่ะ เก่งเจ๋งเหรอเก่งเจ๋งเหรอเก่งเจ๋งเหรอ เก่งเจ๋งเหรอ แล้วก็ให้ทุกคนนะครับวิ่งมาทางขวานะครับ นะครับ แมป แล้วก็เลี้ยวซ้ายมาเราก็จะเจอไอ้เจ้าบอสตัวนี้นะครับแต่ว่าตัวนี้เนี่ยเหมือนจะมีเออ เหมือนจะมีคนตีอยู่แต่ตีไม่ตายนะครับมันก็เลยยังเกิดอยู่นะเอาจริงๆเนี่ยตอนแรกมันจะนั่งอยู่นะให้เราไปคุยนะแต่จริงบอสเนี่ยมันจะไม่ตีเรานะครับเราต้องไปคุยท้าสู้กับมันก่อนถึงจะแบบว่า อะไรแหละสู้ได้นะครับเดี๋ยวผมจะมีคลิปให้ดูละกันว่าผมสู้กับบอสยังไงนะครับตามนี้แหละโอ้โหนี่จะเป็นการตีบอสครั้งแรกของผมสินะ ทำเป็นทรงนั่งแอคคิดว่าเก่งเจ๋งหนาเลยเหรอไหน มี cutscene ด้วยนี่ โอ้ คุณคิดว่าคุณมาทำอะไรที่นี่สู้กับฉันแค่ผ่าเอ่อแค่ผ่านมันไประดับนี้แล้วเนี่ยโอ้ท้าต่อยสิครับรออะไรแน่นอนฉันจะชนะแกให้ได้เลย เข้ามาเลยโอ้ย เก่งเจ๋งเหรอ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 ไม่บล็อกไว้คนเจ๋อ เอาล่ะฉันกลับมาแล้วเมื่อกี้เนี่ยเป็นการผิดพลาดทางเทคนิคเล็กน้อยอะนะเข้ามาเลยนังนี่ไงนี่ไงนี่ไงไอ้โดดหลบไง ไอ้โดดหลบแล้วฟัน กูไม่ตาย <laughs> เอาเฮ้ยนายเอา เอาตายแล้วโอเคจบ quest ขอบคุณที่ช่วยครับอ่ะตามนั้นนะครับนะคือถ้าไม่มีคนช่วยก็ไว้ว่าโคตรลำบากนะไอ้บอสตัวนี้โคตรโหดเลยนะครับ อ่ะเดี๋ยวผมจะสอนไว้ที่ไม่ใช่สอนเลยมันจะมี quest หนึ่งผมมาสอนทำก่อนแล้วกันที่เป็น quest นี้เลยนะครับเป็น quest ที่เราให้เราเนี่ยไปขโมยเอ่อผลไม้ข้างบ้านนะเออไม่ใช่นะ เป็น <laughs> quest ให้เราเนี่ยไปไปหาแอปเปิลนะครับแอปเปิลสี่ลูกนะครับ วิธีการหาแอปเปิลนะให้ทุกคนนะครับตีครับนี่เอาดาบตีนะครับ ปั๊บปั๊บปั๊บ ปั๊บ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  ปั๊บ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 ตีปั๊บตีไปเรื่อยครับปั๊บปั๊บ โอเคต้นนี้น่าจะหมดแล้วนะให้ทุกคนเปลี่ยนต้นนะครับวิธีการดูก็กดต้นขวานะครับ อันนี้มีอยู่เก้าลูกนะครับ อ่าแล้วก็ไปต่อนะครับ ปั๊บปั๊บปั๊บต้นนี้มีหรือเปล่าปั๊บปั๊บปั๊บต้นนี้ไม่มีนะครับโอเคเราเปลี่ยนต้นนะเปลี่ยนต้นไปเรื่อยนะครับ โอเคนะครับ ตอนนี้เนี่ยผมก็ได้ทำการเก็บแอปเปิลครบ ยี่สิบ ลูกเป็นที่เรียบร้อยให้เราให้เราไปคุยกับตัวเดิมนะครับ เอาล่ะ กดส่งไปนะครับ เราก็ได้ อี พี มาแล้วก็ทองร้อยหนึ่งแล้วก็อะไรเขียวๆไม่รู้นะ ให้ทุกคนนะครับ ทุกคนจะฝากไว้ธนาคารว่าจะเอาไปซื้อชุดเกราะก็ได้นะ แต่ว่าผมจะเอาไปซื้อชุดเกราะละกันนะครับ โอเค เดี๋ยวกดผิดอันนี้ดิ เอ้ยเดี๋ยวเดี๋ยว ผมว่าเอาแนะนำให้ทุกคนซื้อนี่ดีกว่านะ จะเป็นคบเพลิงนะครับมาเนี่ยเนี่ยเป็นคบเพลิงนะครับ ราคา ห้าสิบบาทนะครับ และตังเหลือใช่ไหมทุกคน ถ้าตังเหลือเนี่ยให้ทุกคนมาซื้อชุดเกราะนะครับ อ่า เอ่อ ซื้อหมวกนะครับ หมวก หรือใครอยากจะจับว่าวิ่งแล้วก็สามารถซื้อรองเท้าได้นะครับนี่นะ ราคา หนึ่งร้อยห้าสิบ ผมไม่พอนะ เอาเป็นผ้าคลุมแล้วกันนะครับ โอเค ใส่ไปนะครับ ปั๊บปั๊บ เอาเฮ้ย ฮะ ฮะ เอาไอ้เหี้ยกูซื้อได้มา เอ้ยเดี๋ยวเดี๋ยว เอ้ยไม่ใช่ผ้าคลุมนี่หว่าไอ้เหี้ยนี่มันหมวก <laughs> นี่นี่มันหมวกขอโทษครับทุกคนผมผมผมดูผิดนะมันคือหมวกนี่หว่าหรือว่าผ้าคลุมมาโด อ๋อมันคือหมวกเหรอ โอเคโอเค ผมดูผิดนะครับ อันนี้ก็แล้วก็กลายแบบว่าแบบพอมีแบบว่า พอมีอารยธรรมนะครับนะ <laughs> โอเคนะครับ ก็ ไงต่อดีล่ะ เออผมจะพาทุกคนเนี่ย ไป save เมืองก่อนละกันนะ จะมีอยู่สองเมือง อันนี้ผมไม่รู้ว่ามีกี่เมืองในเกมนี้แต่ว่า ผมจะพาทุกคนเนี่ยไปที่สองเมืองนี้ก่อนนะ เช่น อ่า อันนี้ก็เป็นเมืองแรกนะครับ มึงอะไรของมึงเนี่ย แทงจ้วง จ้วง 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 โอเคนะครับ อันนี้ก็จะเป็นเมืองของเป็นบึงนะฮะ อ่า เป็น เป็นบึงนะ เรียกบึงแล้วกันนะครับ ไม่รู้เรียกว่าเรียกว่าบึงบึงแล้วกันนะ วิธีการมาก็ให้ทุกคนมาทางซ้ายนะครับ แล้วก็ตรงมาตรงนี้เลยนะ ใครที่ดูไม่ทันก็สามารถ เอ่อ สโลว์คลิปได้หรือว่า stop คลิปดูได้นะครับ ว่าผมทำไปไป ไอ้ที่มันทำกูเสียสมาธิว่ะไอสัตว์เนี่ย โอเคนะ ใครที่ตามไม่ทันก็สามารถกอคลิป เอ้ย สโลว์คลิปดูได้นะครับนะ โอ้ยกูเมาแล้ว อ่ะ ให้ทุกคนขึ้นมาบนนี้นะครับ เอ่อ แล้วก็เดี๋ยว เอ้ย ไม่ต้องขึ้นดีกว่า เออ ใช่ใช่ไม่ต้องขึ้นนะ ให้ทุกคนมาตรงนี้เลยนะครับ จึ๊บ จึ๊บ แล้วก็ให้ทุกคนนะครับขึ้นมาบนนี้นะครับกระโดดมานะแฟบ เฮ้ยจุ๊บเอาเว้ย เบลอ ขึ้นนี้ก็ได้วะไอ้จิ๊บ ไอ้จิ๊บ โอเคนะครับทุกคนทุกคนก็จะต้องลงมาทางซ้ายนะครับระวังตกขาหักด้วยนะครับอ่ะ เราก็เห็นสะพานตรงนี้นะครับให้ทุกคนวิ่งมานะครับ ปั๊บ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  จึ๊บมาจึ๊บ มาตรงนี้เลยนะครับขึ้นมาระวังตกนะครับ จึ๊บ แล้วเราให้ทุกคนนะครับหันมาทางขวานะครับทุกคนก็จะเห็นเป็นหมู่บ้านตรงนี้นะครับหมู่บ้านแบบว่า <laughs> มีบ้านเดียว ทุกคนก็จะเห็นเออเออช่างมันเถอะนะครับโอเค อันนี้ก็จะเป็นจุดที่ไว้ซื้อของอะไรก็ได้อันนี้แหละ อะไรฟูมานา คืออะไรอ่ะอันนี้ผมก็ไม่เคยทำเหมือนกันนะครับ <laughs> คืออะไรวะผมไม่เข้าใจเหมือนกันเป็นการปรุงยาหรือเปล่าน่าใช่นะอันนี้เนี่ยสำหรับใครที่แบบว่าเล่น จะเล่นสายแบบว่าแม่มดพ่อมดก็สามารถมาซื้อของตรงนี้ได้นะเป็นสายพ่อมดเลยนะเนี่ยมีดาบเวทหรืออะไรก็แล้วแต่นะครับกำไรวงกำไรเวทนะครับ อันนี้ก็เป็นจุดที่ว่า teleport นะเป็นกระจกนะสามารถกดได้นะครับเนี่ยทุ่งหญ้านะครับ อ่า เมื่อกี้เราบึงเนี่ยเนี่ยว่าไปบึงนะครับนี่แล้วก็จะกลับมาตรงนี้เลยนะครับเป็นไงทุกคน โอเค ส่วนจุดต่อไปนะครับก็เป็นจุดเป็นเอ่อเป็นเมืองทะเลทรายนะครับเมืองทะเลทรายให้ทุกคนนะครับกลับมาจุดแรกก่อนนะและให้ทุกคนนะครับตรงไปข้างหน้าเลยนะครับ หรือทุกคนจะอ่านนี่ก็ได้เป็นเนื้อเรื่องนะครับซึ่งมันก็ไม่เกี่ยวกับหาอะไรกันหรอกนะครับแต่ก็อยากจะ ฮะ หลวงพ่อราหลวงพ่อ ระวังให้ดีอันนี้ผ่านเข้าสู่บลาบลา อะไรนอกจากนั้น ป้ายนั้นจะอยู่ฉันไม่ได้หรอกเพราะฉันอ่านไม่ออก <laughs> เออจริงๆอ่านไม่ออกไอ้หนังใช่ฉันรู้มาก่อน อ่าอะไรนอกจากนั้น ฉันยืนอยู่ที่นี่เป็นเวลายี่สิบหกปีว่าแต่ฟักคือมึงยืนอยู่ตรงนี้เป็นเวลา ยี่สิบหกปีโดยที่มึงแบบไม่เข้าห้องน้ำไม่อาบน้ำไม่กินข้าวไม่ทำหาอะไรคือมึงจะยืนกอด ตรงนี้ เป็นเวลายี่สิบหกปี very good นะครับ <laughs> และไม่เคยออกไปเฮ้ย แต่ฉันคิดว่าทะเลทรายแห่ง การก่อการร้ายที่โอ้อ่านได้ที่หายเลยนะ <laughs> อยู่ที่นั่นทำให้คุณโชคดีขอบคุณครับนี่อะไรเนี่ยจริงจริงๆทุกคนไม่ไม่ควรมาอ่านนะครับมันเป็นอะไรที่โคตรไร้สาระเลยนะที่มาอ่านอย่างนี้นะไม่ปวดสมองนะครับนะ เอ่อตรงนี้เนี่ยสำหรับใครที่อยากซื้อชุดเกราะนะครับ ตรงนี้ก็จะมีที่เอาไว้ขายชุดอยู่นะครับ มา โอเค ตัวนี้เลยนะครับ นี่นะ จะเป็นตัวที่ไว้ขายชุดนะครับ นี่นะ ประมาณนี้สามารถอ่านได้ว่ามันสามารถบวกอะไรบ้างนะก็แบบว่า ก็โหดดิ ก็โหดดิ อ่ะ แล้วก็ลงนะครับ ลงแบบแต่ว่าระมัดระวังด้วยนะครับ ระวังขาหักนะครับ โอ้ย <laughs> อ่ะ ส่วนตรงนี้นะครับ มันก็จะมีตัว เอ็น พี ซี ตัวนึงที่แบบว่า เอิมถ้าคุณจะข้ามสะพานเนี่ย คุณต้องจ่ายตังค์ให้ฉันก่อนนะ ฉันไม่สนฉันจะข้ามไปอยู่แล้ว อันนี้แบบว่าเป็นแบบหาเรื่องนะครับ อันนี้แบบว่าอ่านไม่อ่านไม่ออกคือแบบฉันจะไปอะไรเงี้ยอันนี้ว่า จะข้ามไปเท่าไหร่อ่ะ ถ้าไปเท่าไหร่ ให้ฉันแป๊บนึงนะ ไปแล้วไปแล้วไปแล้ว <laughs> ไม่จ่ายเว้ยไม่จ่ายไม่จ่ายไม่จ่าย เมื่อกี้เนี่ยมันเป็นแบบว่าให้แบบว่ามันแบบอะไรให้มันเผลอนะครับ แล้วก็วิ่งไปเลยนะครับ เป็นไง จีเนียสนะครับ <laughs> อะไรของคุณนะ โอเคนะครับ อันนี้ก็เป็นของทะเลทรายนะครับ ให้ทุกคนเนี่ยตามผมมาเลยนะครับ ทุกคนมาแล้วเนี่ยก็ระวังพวก เอ็ม บี ระวังพวก เอ็น พี ซี ตัวนี้เลยนะครับ ระวังนะ ระวังนะ ระวังให้ดีนะครับ ระวังมันเส้นโหดนะครับ โอเค ชึบ อาชึบ อาชึบ เออ อย่า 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 อย่าเข้ามาเนาะ อย่า อย่า วิ่งเลย อย่าเข้ามา นู่ ออกไปเลย F เอฟ ซี ตามเต็มเลยอ่ะ ทุกคนมาทางซ้ายนะครับ เนี่ยที่มีป้ายอยู่นะ ให้ทุกคนดูขึ้นมานะครับ ปั๊บ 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 ปั๊ม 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 เอาเว้ย ปั๊ม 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 โดดเป็น ดึง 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 จึ๊บ แล้วก็ขึ้นมาข้างบนเลยนะครับ ทุกคนก็เป็นเจอ จะเป็นอะไร จะเจอหมู่บ้านนะครับนะ อ่ะ ให้ทุกคนนะครับ มาทำการเซฟที่กระจกก่อนสามารถ เซฟไปปุ๊บนะครับ แล้วเราก็สามารถวาร์ปกลับมาได้ทุกเมื่อเลยนะครับ มาทะเลทรายนะครับ โอเค อันนี้ก็เป็นตัวที่เอาไว้ฝากตังค์นะครับ ประมาณนี้นะ สามารถถอนตังค์ฝากตังค์ได้นะครับ ประมาณนี้ อันนี้ก็เป็นที่แต่งตัวเหมือนเดิมนะครับ ซึ่งไอธนาคารตรงนี้เนี่ยกับไอธนาคารตรงเมืองตรงนั้นนะครับ ผมคิดว่า มันน่าจะไม่เซฟ มันน่าจะไม่รวมหรือเปล่า ไม่ป่ะ ว่าผมผมจำได้ว่าผมฝากตังค์ไว้อยู่นะ หรือหรือว่ากูไม่ได้ฝากไว้วะ มันน่าจะเชื่อมกันหรือเปล่า อ่ะเล่นผมฝากไป สี่หกบาทได้ป่ะให้ผมกลับไป ผมเดาว่ามันก็น่าจะเชื่อมกันนะครับ ไม่ต้องแปลกใจว่าทำไมเสียงแบบแหบๆแล้วเริ่มเริ่มเริ่มแบบว่าเสียงหมดแล้วนะครับ โอเค ปั๊บ โอเค สามารถถอนได้นะครับ ปุ๊บ ประมาณนี้นะครับ ส่วนตรงนี้เนี่ยก็จะมีชุดขายด้วยนะครับ นี่ครับ ประมาณนี้ก็ใช้จุดตามนี้เลยครับ สามารถไปหากันได้นะครับ ตามถ้ำนะ อันนี้ก็เป็นพวกดาบอาวุธนะครับ ประมาณนี้นะครับ เอาล่ะคลิปนี้ก็ไว้เพียงเท่านี้ละกันนะ ใครชอบแบบนี้ก็ผมก็จะแปะลิงก์แบบนี้ไว้ใต้ล่างคลิปละกันนะครับ บ๊ายบายครับทุกคน จุกรู